สวัสดีครับกลับมาในช่องคิดนอกกรอบครับวันนี้จะพามา ดูการจุดตะเกียงลานนะครับ ตะเกียงลานคือเป็นตะเกียงที่ใช้ลาน ในการ พัดลมขึ้นมา ช่วยระบายควันของไส้ตะเกียงนะครับ ซึ่งผมได้มา จากร้านขายของเก่านะครับ เดี๋ยวจะพามาดูเลยนะครับ นี่ครับตะเกียงลาน นี่ครับ ตะเกียงลาน KRANZOW นะครับของประเทศอังกฤษนะครับนี่ครับ นำเข้าโดยบริษัทรัตนมาลาจำกัดนะครับ อยู่กรุงเทพสมัยนั้นนะครับ <coughs> ผมซื้อมา จากร้านขายของเก่าในราคา 400 บาท นี่ครับ400 บาท กลไกการทำงานคือต้องหมุนลานตรงใต้ฐานของ ตะเกียงตรงนี้ครับ แล้วก็ลมก็จะพัดขึ้นในส่วนข้างบนนี้ครับพัดขึ้นมาผ่านปากนกแก้วตรงนี้ครับลมก็จะออกตรงนี้ครับ ลานหมุนตรงนี้ครับหมุนเลยนี่ครับ นี่ครับเสียงลานใช่ไหมครับนี่ครับ หมุนเลย นี่ครับ นี่ตะเกียงลาน ครับหลังจากที่หมุนเสร็จแล้วครับเราก็มาหมุน ไส้ให้มันขึ้นมาข้างบนครับ ไส้ หมุนตรง ที่หมุนตรงนี้ครับเดี๋ยวไส้มันจะยกขึ้นมาครับไส้ยกขึ้นมาแล้ว นี้เราก็จุดเลย <coughs> ไม่รู้ว่ามีน้ำมันหรือเปล่านะครับ ผมน่าจะเทน้ำมันออกแล้ว มันใส่น้ำมันน้อยแน่นอนเลย เดี๋ยวรอสักพักก่อน นี่ครับ นี่ครับ ถ้าสมบูรณ์ปุ๊บควันตัวนี้จะหายไปเลยครับเดี๋ยวดูนะครับ จะไม่มีควันเลยนะครับ เห็นไหมครับ ควันตัวนี้หายไปเลย เห็นไหมครับ แสงนิ่งมาก ทีนี้อยู่ที่ไส้มันนะครับ <coughs> ไส้ของผมเป็นไส้เก่าผมไม่ได้เปลี่ยนไส้ใหม่นะครับ นี่เห็นไหมครับ แสงจะขึ้นมาควันจะหายไปเลย นี่ครับ ติดจากเดิมเมื่อกี้ใช่ไหมครับ ติดจากเดิมเลยนี่ ตะเกียงโบราณ โดยการใช้ <coughs> ลานพัดลมขึ้นมาข้างบนครับนี่ครับตะเกียงลานครับ นี่ ตะเกียงลาน เห็นไหมครับไม่มีควันเลยนะครับ สังเกตดูไม่มีควันเลย ถ้าเรายกขึ้นมาข้างบนจะมีควันเห็นไหมครับนี่ มีควัน นี่เห็นไหมครับ พอหมุนขึ้นข้างบนจะมีควันนะครับนี่เห็นไหมควันนะครับ พอหมุนลงข้างล่างควันจะเริ่มหายไปแล้วแสงจะเริ่มนิ่งครับ ตะเกียงลานครับนี่ ลานคันซอนะครับ ของประเทศอังกฤษนะครับ ผมซื้อมาในราคา400 บาท ตัวนี้เป็นชุด ขาตั้งของ เอาไว้ตั้ง กาน้ำร้อนนะครับ นี่ ลานคันซอ ภาพสวยเลยนะครับนี่ ลมยังแรงมากเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะดู เดี๋ย <coughs> วผมจะทำให้ดู ประกอบชุดโป๊ะเข้าไปแล้วก็ชุด ติดตั้งชุดกาน้ำร้อนนะครับ นี่มาดูเลยครับ แสงไฟนิ่งมากไม่มีควันเลยนะครับ การทำงานที่สมบูรณ์ครับ นี่ผมก็จะประกอบ ชุดนี้เข้าไป โป๊ะนะครับ นี่ครับเติมหมุนมาก่อน นี่ครับหลังจากประกอบชุดโป๊ะเข้าไปแล้วนะครับ โป๊ะบังกันลมนะครับ เราก็จะปรับแสงให้ดูนะครับ ความสว่างจะปรับสว่างเพิ่มขึ้นครับนี่ครับ นี่จะเป็นชุด กาน้ำร้อนนะครับนี่ก็จะตั้งแบบนี้เลย ชุดกาน้ำร้อนนะครับ นี่เราจะเติมน้ำเข้าไปเลยครับ ดูไหมว่าจะเดือดจริงไหมครับ จะร้อนไหม ชุดกาน้ำร้อน นี่ครับแล้ว คันโซเดี๋ยวผมจะปิดไฟนะครับทีนี้ครับ นะครับหลังจากผมปิดไฟไปแล้วนะครับนี่ครับดูความสวยงามของตะเกียงลานใบนี้นะครับ การทำงานของลานยังสมบูรณ์ดีมากเลยนะครับ นี่ครับผม ซื้อมาในราคา400 บาทจากร้านขายของเก่านะครับ ซึ่งเจ้าของ น่าจะยอมขายเพราะว่า ลานมันไม่ทำงานนะครับ รู้วิธีแก้นะครับแต่ผมซื้อมาผม เอามาล้างทำความสะอาดลานใหม่นะครับ นะครับตะเกียงลานครับ คันซอลานสวิตนะครับ ของประเทศอังกฤษนะครับ จุด ให้ชมแสง ความสวยงามของตะเกียงลานครับ น้อยที่จะหาดูได้ยากนะครับ ตะเกียงลานพวกนี้หายากมากหายากกว่าตะเกียงเจ้าพายุอีกนะครับ ไม่รู้ใครเป็นคนนำเข้ามานะครับในสมัยก่อนนะครับ น่าจะราคาแพงมากครับ เพราะว่าตะเกียงเจ้าพายุก็ราคาประมาณ 300-400 บาทนะสมัยแต่ก่อนนะครับ ตะเกียงลานคือ เป็นกลไกที่ซับซ้อนกว่าตะเกียงเจ้าพายุอีกนะครับ ผมคิดว่าน่าจะราคาแพงกว่าตะเกียงเจ้าพายุหลายร้อยบาทมากเลยครับ จะหมุนให้ดูครับ เราก็ปรับแสงตรงนี้ครับ ตัวปรับขึ้นลงของไส้ ความสว่างมากสว่างน้อยครับ นี่สว่างน้อยนี่สว่างมาก แต่ก่อนคนโบราณใช้กันนะครับ สวยมากเลย จุดให้ชมแสงวันนี้ครับ พร้อมกับ ติดตั้งโป๊ะพร้อมกับกา น้ำร้อนนะครับ อุปกรณ์ครบเซต ที่ไว้ใช้งานนะครับ ใช้งานจริงนะครับนี่ครับ ตะเกียง KRANZOW ลานสวิต ที่ทุกคนได้กล่าวถึงและอยากได้เป็นเจ้าของนะครับ ตะเกียง KRANZOW สภาพสวยสมบูรณ์มากเลยนะครับ นี่ครับ ตะเกียง KRANZOW ลมเดินนิ่ง ให้แสงที่สวยงามมากครับ ตะเกียง KRANZOW ครับ ฝาก ช่องคิดนอกกรอบไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ หลังจากต้มน้ำ ได้ประมาณ 5 นาทีนะครับ น้ำเริ่มเป็นไอแล้วครับ ร้อนจริงครับ นี่ครับ ไม่ใช่ จกตานะครับ น้ำร้อนจริงๆครับว่าอย่างนี้ นี่ ตะเกียงลาน KRANZOW ลานสวิตนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์ หาชมได้ยาก หายากมากกว่าตะเกียงเจ้าพายุครับ ตะเกียงตัวนี้ครับ ตะเกียง KRANZOW ลาน KRANZOW นี่ครับ สภาพสวยสมบูรณ์มากครับ ครับตะเกียงลานพร้อมโป๊ะครับ ถ้าชอบก็ฝาก กด Subscribe ให้ช่องคิดนอกกรอบด้วยนะครับ ขอบคุณครับ